รถขุดนำเข้าราคาถูกแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยม ลูกค้าท่านใดมองหาขนาด 60 หรือว่า 6 ตันอยู่ คันนี้ห้ามพลาดเลยครับผมจองได้รีบจองเลย คันนี้นะครับเป็นแบรนด์ KOBELCO SK60-C เป็นรถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย มานะครับในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็ก ใบมีดบุงกีคันนี้ได้ออปชั่นครบมากมีลาย piping พร้อมให้ลูกค้าด้วย มาดูที่บุงกีกันก่อนบุงกีสภาพสวยไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับ หน้ากว้างนะครับ สามารถจุดินได้เยอะขุดดินขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ หรือนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้งานสำหรับงานคีบไม้ต่างๆ ก็เพียงแค่เปลี่ยนบุงกีสามารถติดตั้งตัวคีบไม้คีบขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆแน่นอนครับคุณลูกค้า สีเป็นสีเขียวเดิมนะครับจากโรงงานบูมอาร์มยาวสวยไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น ติดมาด้วยกับออปชั่นลาย piping ลูกค้าสามารถต่อทั้งหัวแยกนะครับ หัวแยกก็คือหัวแยกที่ใช้สำหรับแยกคอนกรีตแยกพื้นถนนต่างๆ และสามารถต่อหัวสว่านนะครับ เจาะหลุมรั้ว เจาะหลุม เสาบ้านต่างๆนะครับ ผมก็สามารถใช้ตัวนี้ติดลายเจาะหัวสว่านได้เลยทันที ภายในนะครับคนขับกว้างขวางเลยนะครับ ขับนานๆไม่รู้สึกอึดอัด control สั่งการด้วยน้ำมันซ้ายขวา ขับนิ่มขับง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถหัดขับได้โดยง่าย เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาคล่องแคล่วคล่องตัว ความกว้างของตัวแท็กอยู่ที่1เมตร95เซนสามารถขึ้น 6 ล้อได้แน่นอนนะครับ และช่วงล่างแท็กเหล็กให้ความทนทานแข็งแรงดีเยี่ยม มีใบดันมาพร้อมให้ลูกค้าสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆ คุณลูกค้าสามารถใช้งานออปชันนี้ได้ครบทั้งคัน เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์ 4 สูบหัวฉีดระบบ Direct เป็นเครื่องรุ่นใหม่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ซื้อไปใช้งานได้ความคุ้มค่าคุ้มราคาและคืนทุนไวแน่นอน ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับ ผมก็ระบบสั่งการ สวิงอาร์มเข้าอาร์มออกซ้ายขวาคล่องแคล่วคล่องตัวในการใช้งานถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ทางด้านขวามือคนขับ แล้วก็ถังน้ำมันดีเซลก็อยู่ทางด้านขวามือของคนขับท่านเอง คันนี้นะครับผมล้านสองรถสวยจัดราคาถูกๆให้กับคุณลูกค้าไปเลยเพียง 399,000 บาท 399,000 บาท ซื้อตอนนี้นะครับผมตัดสินใจได้เลย เราแถมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทันทีทั่วประเทศไทย แถมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทันทีทั่วประเทศไทย ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ 399,000 บาท จบให้ลูกค้าได้เลยครับผมท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และถ้ามีเพื่อนมีพี่ที่กำลังต้องการรถขุดราคาถูกและ โปรโมชั่นที่ดีที่สุดจากร้าน2รถสวยจะได้ไม่พลาด บอกต่อกันไปได้เลยนะครับผม วันนี้ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ